วิธีบรรพชาอุปสมบทแบบเอสาหัง อักขระฐานกร ส่วนมากออกเสียงเหมือนในภาษาไทย แต่มียกเว้นอยู่ 15 ตัว ดังนี้ 1. ทอทหาร ออกเสียงดอเด็ก 2. พอพาน ออกเสียงบอใบไม้ 3. คอควาย ออกเสียงกอไก่ กล้ำงองู 4. ชอช้าง ออกเสียงจอจาน กล้ำยอยักษ์ 5. ยอผู้หญิง ออกเสียงยอยักษ์ แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 6. ตอปะตัก ออกเสียงตอเต่า แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 7. ถอฐาน ออกเสียงถอถุง แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 8. ทอนางมณโฑ ออกเสียงดอเด็ก แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 9. นอเนน ออกเสียงนอหนู แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 10. ลอจุลา ออกเสียงลอลิง แต่ให้ออกเสียงขึ้นจมูก หรือเพดานปาก 11. คอละคัง ออกเสียงคอควาย แต่มีการสะเทือนในลำคอ 12. ชอกระเชอ ออกเสียงชอช้าง แต่มีการสะเทือนในลำคอ 13. ทอทง ออกเสียงทอทหาร แต่มีการสะเทือนในลำคอ 14. พอสำเภา ออกเสียงพอพาน แต่มีการสะเทือนในลำคอ 15. ทอผู้เฒ่า ออกเสียงทอทหาร มีการสะเทือนในลำคอ และให้ออกเสียงขึ้นจมูกพร้อมกันไปด้วย 16. เวลาสวดบางครั้งเสียงจะสูงกว่าปกติคือ ขอไข่จะออกเสียงเป็นคอควาย ชอชิง เป็นชอช้าง ถอถุง เป็นทอทหาร ผอพึ่ง เป็นพอพาน สอเสือ เป็นซอโซ่ หอหีบ เป็นหอนกฮูก 17. คำว่าละพยาหั่ง จะออกเสียงเป็น เอสะกดด้วยยอยักษ์ ไม่ออกเสียงเป็นเออ สะกดด้วยยอยักษ์เพราะภาษาบาลีไม่มีสระเออ และเสียงที่ออกมาจะกล้ำกึ่งระหว่างเอกับไอ 18 คำว่ากเหตวา จะออกเสียงสั้นลงกว่าปกติ เช่นกเหตวา ไม่ใช่กเหตวา หรือกเหตวา ตามหลักการอ่านคำบาลี เบื้องต้น การออกเสียงตะจะออกเสียงเพียงครึ่งเสียง คือจะออกเสียงตะ เร็วและเบา กุลบุตรผู้มีศรัทธาและเลื่อมใส เกิดฉันทะจะบรรพชา และอุปสมบท พึงทำตนให้พ้นจากอุปสรรค คือข้อติดขัด เป็นต้นว่า มีโรคต้องห้าม มีหนี้สิน มีคดีเกี่ยวในศาล ไม่ได้รับอนุญาตแห่งมารดาบิดา ไม่ได้รับอนุญาตแห่งมูลนาย ไม่ได้รับอนุญาตแห่งเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น และพึงทำตนให้พ้นจากปริโพธ คือข้อกังวล เป็นต้นว่า ครอบครัว การงาน บ้านเรือน และทรัพย์สมบัติ เตรียมตัวเสร็จแล้วถึงวันกำหนด พึงไปสู่อาราม เข้าในอุโบสถ บูชาพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์สันนิบาตแล้ว พึงเข้าขอบรรพชา เพื่อสำเร็จเป็นสามเณรในเบื้องต้น ตามธรรมเนียมก่อน พึงรับผ้าไตรอุ้มประนมมือ เข้าไปในสังฆสันนิบาต วางผ้าไตรไว้ข้างตัวด้านซ้าย รับเครื่องสักการะ ถวายพระอุปัชฌายะแล้ว กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ คือ จดหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสอง เข่าทั้งสอง ลงที่พื้น3 ครั้ง แล้วนั่งคุกเข่าอุ้มผ้าไตรประนมมือ เปล่งวาจาถึงสรณะและขอบรรพชาด้วยคำมคต ดังนี้